อันนี้เรียบร้อยนะครับ ปลาช่อน นะครับ ไซส์ นี้นะครับไม่ใหญ่มากนะครับ เหยื่อของเราได้ผลนะครับ ไซส์นี้นะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาปักเบ็ดนะครับ ในทุ่งนานะครับข้าวกำลังออกรวงนะครับ บรรยากาศตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวเราจะปักหลังแรกเลยนะครับ เหยื่อที่ใส่นะครับจะเป็น หน้าอกไก่นะครับ นี่นะครับจะเป็นอกไก่นะครับตัวนี้ ครับเกี่ยวเบ็ดเลยนะครับ เกี่ยวแล้วนะครับ นี่ครับจะได้แบบนี้นะครับแล้วก็ เราก็จะลงน้ำนะครับ เรียบร้อยนะครับอันนี้คือ ลงน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับสายเบ็ดนะครับ เราจะไป ทางต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับหลังต่อไปจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับอันนี้เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับเราจะหย่อนลงไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยครับปักเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ครับหลังต่อไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ พร้อมหย่อนนะครับ โอเคครับเรียบร้อย มาจุดต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเคลียร์นะครับ ตรงที่ เราจะหย่อนเบ็ดลงนะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับ สามารถหย่อนได้แล้วนะครับ อันนี้เรียบร้อยนะครับ ปลาช่อน นะครับ ไซส์ นี้นะครับไม่ใหญ่มากนะครับ เหยื่อของเราได้ผลนะครับ ไซส์นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ปักเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ผลงานตอนเย็นกันนะครับ อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ ที่ หมายที่เรามาปักเบ็ดนะครับ สวัสดีครับ